สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนำพิมพ์เนาะจ้ะ เห็นว่าขี้ร้ายก็จะแม่นให้มาจั่งซี้เนาะจ้ะ พิมพ์เบิ่งแหน่พี่น้องเป็นตาหน่ายอีแท้เด้พี่น้อง <laughs> เห็ดซากพิมพ์เลยพ้อนำบ้านเมืองเขาเจ้าอันก็จะแม่นเบิ่งแหน่จ้ะ มีแต่ขี้ดิน เต็มอาญะอยู่เนาะจ้ะซ้ำอัน ให้ว่าซ้ำว่าเท้าเงาะเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็งามเนาะจ้ะพิมพ์สิ มีปัญญาได้กินได้บ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งซอยพิมพ์แหน่เนาะจ้ะ อีหลีอีหลอเนาะจ้ะพิมพ์ไปเก็บมาอยู่ข้างทางเนาะจ้ะเบิ่งเนาะจ้ะเห็นว่าพิมพ์ขี้ร้ายก็จะแม่นแถมสมภารให้พิมพ์คักเนาะจ้ะ <laughs> พิมพ์เฮ็ดจั่งใดพิมพ์จั่งสิเอาออกได้เนาะจ้ะพิมพ์ก็สิพยายามเฮ็ดเนาะจ้ะแต่ว่า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนจบเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดพิมพ์สิพยายามแยกเขาออกจ้ะพี่น้อง ดอกเขาก็งามอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าฝนตกมาเขาก็สิดินกระเด็นใส่เขาเนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิแยกออกเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะมันสิสำเร็จได้ส่ำใดเนาะจ้ะมันสิกินได้บ่มันคือจั่งดินหลายแรงแท้พี่น้อง พิมพ์ก็บ่เคยเก็บเห็ดที่ว่าสิมีดินหลายขนาดนี้เนาะจ้ะแต่อันนี้มันอยู่ข้างถนนจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่เอาก็อยากได้จ้ะ เพราะว่ามันหาเก็บยากเนาะจ้ะแถวที่พิมพ์อยู่ไปบ่เป็นคือกันจ้ะพี่น้อง แต่สิค่อยๆเฮ็ดนะจ้ะ อีหลีอีหลอจ้ะพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูก ออกติดกัน คือจั่งอิหยังเพิ่นเอิ้น เป็นแฝดเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอาไปล้างน้ำจ้ะพี่น้อง
พิมพ์ก็สิล้างน้ำเปล่าไปจักสองน้ำก่อนจ้ะ แล้วพิมพ์ก็เอาแป้งใส่ตามที่ฝรั่งพาเฮ็ดเนาะจ้ะ แต่ว่าพิมพ์ก็ลองเฮ็ดครั้งแรกคือกันจ้ะพี่น้อง ล้างเห็ดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำ แล้วก็เปิดน้ำใส่ใหม่ แล้วก็เอาแป้งใส่ พิมพ์ใส่อยู่ประมาณสามรอบเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิค่อยๆ ล้าง มันก็สะอาดในระดับหนึ่งจ้ะพี่น้อง สำหรับพิมพ์ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดตามเพิ่นพาเฮ็ดจ้ะ
แต่ว่าก็สิอยากเละแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ พิมพ์ใส่แป้งใส่นำเนาะจ้ะ ฝรั่งเพิ่นบอกเนาะจ้ะ พิมพ์ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า
เห็ดเหลืองแถวบ้านพิมพ์หายากจ้ะ ได้มาแบบนี้ก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าไผหาเห็ดยากๆ จ้ะ